แบบฝนตกเนาะ ไม่ได้ไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะจารุวรรณก็มาทำเป็นคลิปก็ได้เนาะค่ะ อัปเดตข้างหลังจารุวรรณนี่จะเป็นถนนใหญ่เนาะ ถนนจันเนาะจันขุงอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยจอดรถ สวัสดีค่ะ ทักทายกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จารุวรรณจันหารก็มารายงานตัวตน ทางนี้เขาทำสวนทำรั้วทำสวนกันเนาะทำสวนมังคุดทุเรียนเงาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางนี้เขาก็อยากให้ฝนตกเนาะ ก็ดีแล้วค่ะ เพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะ ตกทุก รอรถทัวร์ รอไปก่อน ฝนก็ตกหนักมาก มันจะนี่เปียกหมดเลยค่ะ ดูผู้หญิงทำกินนี่เปียกสวัสดีค่ะ ทักทายกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จารุวรรณจันหารก็มารายงานตัวตนอัปเดตข้างหลังจารุวรรณนี่จะเป็นถนนใหญ่เนาะ ถนนจันเนาะจันขุงอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยจอดรถ เพื่อเปิดค่าการมองเห็น เพื่อให้ เปิดค่าการมองเห็น Facebook ของจารุวรรณเนาะ <laughs> จารุวรรณก็ได้โอกาสเนาะมายืน อยู่ตรงนี้ค่ะ มารอคุณสาเนาะ ฝนก็ตกอัปเดตข้างหลังจารุวรรณนี่จะเป็นถนนใหญ่เนาะ ถนนจันเนาะจันขุงอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยจอดรถ ฤดูฝนทางนี้จะดีมากค่ะเพื่อนๆอัปเดตข้างหลังจารุวรรณนี่จะเป็นถนนใหญ่เนาะ ถนนจันเนาะจันขุงอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยจอดรถ สวัสดีค่ะ ทักทายกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จารุวรรณจันหารก็มารายงานตัวตนบ๊ายบายค่ะ รอรถทัวร์ รอไปก่อน ฝนก็ตกหนักมาก มันจะนี่เปียกหมดเลยค่ะ ดูผู้หญิงทำกินนี่เปียก เพื่อเปิดค่าการมองเห็น เพื่อให้ เปิดค่าการมองเห็น Facebook ของจารุวรรณเนาะ ไปไหนไม่ได้เลยจอดเลย น้ำท่วมอำเภอมะขามค่ะเพื่อนๆทางนี้เขาทำสวนทำรั้วทำสวนกันเนาะทำสวนมังคุดทุเรียนเงาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางนี้เขาก็อยากอัปเดตข้างหลังจารุวรรณนี่จะเป็นถนนใหญ่เนาะ ถนนจันเนาะจันขุงอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยจอดรถแบบฝนตกเนาะ ไม่ได้ไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะจารุวรรณก็มา ทำเป็นคลิปก็ได้เนาะค่ะ อยากหมดทั้งตัวเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไม่มีอะไรมากมายค่ะ แค่เปิดค่าการมองเห็นแบบ ทำเป็นคลิปเนาะขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่รับชมค่ะ ทางนี้เขาทำสวนทำรั้วทำสวนกันเนาะทำสวนมังคุดทุเรียนเงาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางนี้เขาก็อยากหมดทั้งตัวเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไม่มีอะไรมากมายค่ะ แค่เปิดค่าการมองเห็นแบบ ทำเป็นคลิปเนาะขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่รับชมค่ะ ให้ฝนตกเนาะ ก็ดีแล้วค่ะ เพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะ ตกทุก ไปไหนไม่ได้เลยจอดเลย น้ำท่วมอำเภอมะขามค่ะเพื่อนๆทางนี้เขาทำสวนทำรั้วทำสวนกันเนาะทำสวนมังคุดทุเรียนเงาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางนี้เขาก็อยาก ไปไหนไม่ได้เลยจอดเลย น้ำท่วมอำเภอมะขามค่ะเพื่อนๆ ก็เลยอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะ ชีวิตคนทำงานนะเพื่อนๆ <laughs> ก็อยาก ช่วงนี้เป็นฤดูกาลหน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้จารุวรรณจันหารก็อยู่จังหวัดจันทบุรีค่ะ <laughs> จารุวรรณก็ได้โอกาสเนาะมายืน อยู่ตรงนี้ค่ะ มารอคุณสาเนาะ ฝนก็ตก สวัสดีค่ะ ทักทายกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จารุวรรณจันหารก็มารายงานตัวตน <laughs> จารุวรรณก็ได้โอกาสเนาะมายืน อยู่ตรงนี้ค่ะ มารอคุณสาเนาะ ฝนก็ตก ทางนี้เขาทำสวนทำรั้วทำสวนกันเนาะทำสวนมังคุดทุเรียนเงาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางนี้เขาก็อยาก ฤดูฝนทางนี้จะดีมากค่ะเพื่อนๆทางนี้เขาทำสวนทำรั้วทำสวนกันเนาะทำสวนมังคุดทุเรียนเงาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางนี้เขาก็อยากบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จารุวรรณจันหารก็มารายงานตัวตนอยากหมดทั้งตัวเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไม่มีอะไรมากมายค่ะ แค่เปิดค่าการมองเห็นแบบ ทำเป็นคลิปเนาะขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่รับชมค่ะแบบฝนตกเนาะ ไม่ได้ไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะจารุวรรณก็มา ทำเป็นคลิปก็ได้เนาะค่ะ อยากหมดทั้งตัวเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไม่มีอะไรมากมายค่ะ แค่เปิดค่าการมองเห็นแบบ ทำเป็นคลิปเนาะขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่รับชมค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลหน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้จารุวรรณจันหารก็อยู่จังหวัดจันทบุรีค่ะค่ะจอดรถอยู่นู่น ก็ มารออยู่ตรงตลาดนี่แหละค่ะ ก็เลยแบบว่าทักทายเพื่อนๆหน่อยนี่ฝนตกหนักมากเลยค่ะเพื่อนๆให้ฝนตกเนาะ ก็ดีแล้วค่ะเพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะตกทุก ค่ะจอดรถอยู่นู่น ก็ มารออยู่ตรงตลาดนี่แหละค่ะ ก็เลยแบบว่าทักทายเพื่อนๆหน่อยนี่ฝนตกหนักมากเลยค่ะเพื่อนๆให้ฝนตกเนาะ ก็ดีแล้วค่ะเพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะตกทุก ฤดูฝนทางนี้จะดีมากค่ะเพื่อนๆ เพื่อเปิดค่าการมองเห็น เพื่อให้ เปิดค่าการมองเห็น Facebook ของจารุวรรณเนาะค่ะบ๊ายบายค่ะแบบฝนตกเนาะ ไม่ได้ไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะจารุวรรณก็มา ทำเป็นคลิปก็ได้เนาะค่ะ รอรถทัวร์ รอไปก่อนฝนก็ตกหนักมากมันจะนี่เปียกหมดเลยค่ะดูผู้หญิงทำกินนี่ รอรถทัวร์ รอไปก่อนฝนก็ตกหนักมากมันจะนี่เปียกหมดเลยค่ะดูผู้หญิงทำกินนี่ ฤดูฝนทางนี้จะดีมากค่ะเพื่อนๆทางนี้เขาทำสวนทำรั้วทำสวนกันเนาะทำสวนมังคุดทุเรียนเงาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางนี้เขาก็อยาก ก็เลยอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะ ชีวิตคนทำงานนะเพื่อนๆ <laughs> ก็อยากสวัสดีค่ะ ทักทายกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จารุวรรณจันหารก็มารายงานตัวตน ฤดูฝนทางนี้จะดีมากค่ะเพื่อนๆ <laughs> จารุวรรณก็ได้โอกาสเนาะมายืน อยู่ตรงนี้ค่ะมารอคุณสาเนาะ ฝนก็ตก ช่วงนี้เป็นฤดูกาลหน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้จารุวรรณจันหารก็อยู่จังหวัดจันทบุรีค่ะแบบฝนตกเนาะ ไม่ได้ไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะจารุวรรณก็มา ทำเป็นคลิปก็ได้เนาะค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลหน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้จารุวรรณจันหารก็อยู่จังหวัดจันทบุรีค่ะ รอรถทัวร์ รอไปก่อนฝนก็ตกหนักมากมันจะนี่เปียกหมดเลยค่ะดูผู้หญิงทำกินนี่ <laughs> จารุวรรณก็ได้โอกาสเนาะมายืน อยู่ตรงนี้ค่ะ มารอคุณสาเนาะ เออ ฝนก็ตกแบบฝนตกเนาะ ไม่ได้ไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะ จารุวรรณก็มาทำเป็นคลิปก็ได้เนาะค่ะ ไปไหนไม่ได้เลยจอดเลย น้ำท่วมอำเภอมะขามค่ะเพื่อน รอรถทัวร์ รอไปก่อน ฝนก็ตกหนักมาก มันจะนี่เปียกหมดเลยค่ะ ดูผู้หญิงทำกินนี่ <laughs> จารุวรรณก็ได้โอกาสเนาะมายืน อยู่ตรงนี้ค่ะ มารอคุณสาเนาะ เออ ฝนก็ตกค่ะ จอดรถอยู่นู่น ก็ มารออยู่ตรงตลาดนี่แหละค่ะ ก็เลยแบบว่าทักทายเพื่อนๆหน่อย นี่ฝนตกหนักมากเลยค่ะเพื่อนๆ รอรถทัวร์ รอไปก่อน ฝนก็ตกหนักมาก มันจะนี่เปียกหมดเลยค่ะ ดูผู้หญิงทำกินนี่ <laughs> จารุวรรณก็ได้โอกาสเนาะมายืน